เอาละครับก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับประสบปัญหาแบบนี้หรือเปล่าครับ แบงค์เต็มนะครับ นะเน็ตค้างอีกแล้ว เน็ตผมมัน on อีกแล้ว เน็ตมันเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้เน็ตทูมันแบบเน็ตทูมันแบบกากมาก ดูผมซูมนะ แต่เสียงยังไม่มาเลยเห็นไหม เนี่ยซูม ใครยังไม่มาเลย โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย เอ๊ะนี่แหละ เนี่ยแหละสาเหตุที่ผมทำคลิปแค่วันเสาร์อาทิตย์ เออเนี่ยแหละสาเหตุเออ โอ้ย เอานะมาหน้าหนึ่งนะ มาแล้วนะโอเคนะ โอเคเน็ตมาแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับผมได้ไปแลก ตัวใหญ่อีกแล้วเหรอ นี่นะครับเป็น นี่ เอาฮิวเชฟแคทไปแลกกับตัวนี้แล้วก็อีก สี่จุดแปด billion นะครับ เป็นตัวที่ต้อง redeem ใช่ไหม ไม่รู้นะครับ แต่ว่าได้มาแล้วนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนอย่างเงี้ยแหละไปเรื่อยๆไม่ถ้าผมขายนี่ขาดทุนเลยนะเนี่ย ไม่รู้ขาดทุนหรือได้ทุนนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะมา ทำการล้างสัตว์เลี้ยงในนี้นะครับ ล้างอ่ะเออ ตั้งแต่แถวเนี้ยผมผมจะไม่ล้างนะตั้งแต่ ตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่ตัวใหม่นะครับผมจะไม่ล้างนะครับ จะล้างหมดเลย โอเค จุจุห้าสิบตัว และทีนี้นะครับเราเนี่ยก็จะทำการสุ่ม ไม่ไม่ไม่ได้สุ่มแจกนะ เป็นการสุ่มนะครับสุ่มชื่อนะ <laughs> เอาไว้คืนเราอ่ะ <laughs> คือเมื่อวานเนี่ยผมทำการแจกไปแล้วนะเมื่อวานผมได้ทำการอัดคลิปไปแล้วนะครับแต่ว่า พื้นที่มันเต็มก่อนผมผมไม่ได้ปิดคลิปอืมพื้นที่มันเต็มก่อนนะแล้วเขาเอาให้ผมมาผมกดยกเลิก ผมกดยกเลิก เอามาครับทำไมไม่หมดมา เอาไปตัวหนึ่ง โอเคนะครับ เราทำการสุ่มชื่อนะครับ Z X D D อะไร D D J แล้วกัน มี ส่งได้ เราทำการเหมือนแบบโอนให้ผู้อื่นอย่างเงี้ยครับ S สามตัวล่ะ มี ส่งไม่ได้อะไรวะ A W A ผมลืมเลือก ส่งไม่ได้ ไม่มีไม่รู้ D J อ่าลบ O N U N ไม่มีครับ อ่ะ เห็นคนใช้เยอะนะครับ R I P เป็นวรรค S T V G มีไหม ไม่มี เหมือนเดิม อ่ะ โม โน โน เกะ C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  สาม อะไรนี่มันขึ้นโค้ดหนึ่งร้อยนี่คือจดหมายเขาเต็มใช่ไหม เดี๋ยวเขาส่งไม่ได้ นะครับ แล้วก็ สองแปดศูนย์หนึ่ง เดี๋ยว อ่ะ ลองดูเผื่อมี เอ้า มีด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา ดูกันต่อเลย คือผมไม่อยากลบนะ เออ เสียดายอ่ะ เออ เอาสัก สิบเอ็ด วาย ส่งไม่ได้ C G G เดี๋ยวลบแสงก่อนแสบตา เอาไปสิบเพชร Q T O มากกว่าหนึ่งแขน หนึ่งแขนทุย หนึ่งแสน เออ เมื่อวานนี้นะผมเปิดได้ตัว นี้นะครับ จะเรียกว่าเมื่อวานหรือว่าเมื่อเช้าดี น้องเต่าใช้นี่นะครับ แจกไหมแจกไหม มาแจกดีกว่า ใครอยากได้นะครับ คอมเมนต์ชื่อ Roblox มาเลย เดี๋ยวผมส่งไปให้ ตัวเดียวในโลก โอ้โห ห้าสิบตัวจะส่งยังไงเนี่ย มาส่งทีเดียวไม่ได้ โอเคนะเดี๋ยวผมขอตัวไปส่งก่อนนะว่าสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวผมจะมาแจกไอ้ตัวเดียวเออ เอาไว้คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็คอมเมนต์ไว้นะ คอมเมนต์ชื่อมานะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ ผมซูมแจก ไปแล้วบ๊ายบาย เต้นโชว์ไปถึงสเต็ป